NISSAN NAVARA NP สามร้อย คันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สักบาทจะสวยแค่ไหนไปชมกันครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับน้องบิ๊ก SOMYONG CARCENTER อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เอาอีกหนึ่งรุ่นหนึ่งไฮไลท์มาให้พี่ได้ชมกันก็คือเจ้าคันนี้เลยนะครับคันนี้เป็นสี่ประตูยกสูงไม่พอครับขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะครับคันนี้นะถือว่าหายากนะครับรถกระบะขับเคลื่อนสี่ล้อถือว่าหายากโคตรๆเลยนะครับมันต้องแบบเฉพาะจริงๆนะครับสายลุยนะครับไม่ต้องห่วงนะครับจัดไปคันนี้นะครับโคตรถูกนะครับคันนี้คือ NISSAN NAVARA นะครับ NP สามร้อย Double Cab สองจุดห้า นะครับคันนี้สี่คูณสี่นะครับจัดไปรถคันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับราคาเปิดไปเลยแบบโคตรถูกนะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทจัดไปผ่อน แปดพัน กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันสักนิดนึงนะครับคันนี้เป็นรถสีขาวนะครับตาไฟสวยนะครับโปรเจคเตอร์แล้วก็มีหลอด แอล อี ดี สีขาววิ่งตรงนี้นะครับส่องสว่างในยามค่ำคืนคือดีมากนะครับไฟโปรเจคเตอร์นะกระจังหน้าโครเมียมนะครับนี่ไฮไลท์อีกหนึ่งจุดเหมือนกันนะครับล้อแม็กนะครับแม็กเดิมโรงงานของ nissan นะครับไม่พอครับมียางแม็กซิสอีกด้วยนะครับยางแม็กซิสปี สองพันยี่สิบสอง นะครับใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับดูจากสเปคยางนี่คือพร้อมลุยได้ทุกที่แน่นอนนะ กระจกโครเมียมนะครับตัวสูงมีบันได ข้างนะครับขึ้นลงง่ายแน่นอน ภายในอ่ะโทนเนี่ยจะเป็นโทนสีเทาตัดกับสีครีมนะครับเบาะเป็นเบาะหนังสีครีมนะ ไม่ขาดไม่ย่นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับสตาร์ทฟังเสียง อ่าสตาร์ททีเดียวติดแบบง่ายๆนะครับมาเรียกไมค์ต่อนะครับ คันนี้นะครับไมค์เพียงนะครับหนึ่งแสนกับ สองพัน กิโลเท่านั้นเองนะ อ่ะคันนี้มาพร้อมกล้องถอยหลังอีกด้วยนะครับ นี่อ่ะมาพร้อมกล้องถอย แล้วก็นี่ขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่ตรงนี้ นะครับเนี่ยตัวนี้ อ่ะขับเคลื่อนสี่ล้อนะ แล้วก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับ อ่ะ ก็จะมีประมาณนี้นะ พร้อมขับพร้อมลุยได้ทุกที่แน่นอนครับเพราะเป็นตัวยกสูงแล้วก็สี่คูณสี่อีกด้วยนะครับอ่ะ หายากมากนะครับพวกนี้นะนี่กล้องถอยหลังเขาอยู่ตรงนี้นะโอเค คันนี้อ่ะดูแม็กไลเนอร์กันสักนิดนึง แม็กไลเนอร์จาก nissan เลยนะตีไปเลยสภาพเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถสี่ประตูส่วนมากเนาะมันก็ไม่ได้ค่อยขนของเท่าไหร่นะส่วนมากจะเป็นขนคนมากกว่านะครับเป็นรถสไตล์แบบครอบครัวลุยได้ทุกที่นะครับอ่ะ จบในคันเดียวเลยนะครับลุยได้ขนของได้นะอ่ะ คันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนสบายๆจัดไป แปดพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะครับ นี่ห้องเครื่องนะ สะอาดสะอ้านดีมากนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ สองพันห้าร้อย ซีซีนะสี่สูบสิบหกวาล์วใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะครับความเดิมเรามาดูกันก่อน กิฟหน้าเนี่ยต้องอยู่ครบนะพวกนี้ นะครับเนี่ย รูกลมต้องกลมนะครับพวกนี้อ่ะรูกลมต้องกลมนะ แล้วก็มีระบบเบรก เอ บี เอส อีกด้วยนะครับอ่ะเส้นสายฝากระโปรงเรียบเนียนนะครับแผ่นกันความร้อนอยู่ครบแผ่นมอกอยู่ครบหมดนะครับซึ่งแสดงได้ว่าคันนี้เนี่ยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำต่อหรือจมน้ำมาใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับย้ำอีกครั้งนะครับคันนี้คือ Nissan Navara NP300 Double Cab นะครับ สองจุดห้า เป็นตัว สี่คูณสี่ นะครับปี สองพันสิบหก นะครับราคาแบบโคตรโคตรถูก สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนไปเลย แปดพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะครับใครที่สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สอง สาม สี่ หก ห้า สาม น้องบิ๊กยินดีรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็ก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับน้องบิ๊กด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย